สวัสดีครับอยู่ในเกม Roblox แม่ชื่อว่า Gaowa Garden ตอนนี้ ฝนตกผมมานำ จะที่ ไปดูกันเลย ที่มันได้ลำบากมาก ด้วยฟ้าผ่า มีอัปเดตใหม่เหรอ เฮ้ย หิน เย้เย้ ขึ้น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 กด ขึ้นขึ้นกดรถรถรถกด เลย ขึ้นไปดีครับ ทุกคน ทะเลาะกันโรบอกเนี่ยโอ้ย โอ้ my god เดี๋ยวไปกดตายไปกด ลืมแล้ว เดี๋ยวครับมั่ง ไม่มี ของดีเลย มีมั่ง นี่ นี่แต่ เก้าอี้เอามา เป็ด เอาไปได้ เขารู้ว่าใส่ได้ไหม ต้องดูอยากครับ ไม่ได้โอ้ย มีขายมั่ง ไม่มีเลย เฮ้ยนี่ถูก ซื้อไปใส่ ไม่มีโรบ้า ซื้อไปได้ครับ ใน สุ่มเราว่า ได้ไปอะไรมั่งดูกันเลยครับ ได้อะไร เฮ้ยได้ มีเสียงรบกวน เออ ต้นน้ำเหรอ เดี๋ยวก็ ได้ตกแต่ง นี้กัน ซ่อมโอ้ ด้วย ได้ไปอยู่ ด้วยซ่อม แล้วไว้เก้าอี้ เก้าอี้อันเดียว นั่งเฝ้าอยู่นี่ ส่วนนี้ก็มีชีวิตชีวา รอ ชื่อจีก็รอพูดก่อนนะครับ นี่คือ คลิปที่ 4แล้วครับ คะแนนเยอะเลย ขยายฟาร์ม ต้นนี้เท่าไหร่ แพงมาก นี่คือต้นเห็ดนะครับ มีเห็ดเยอะแยะมีน้องวัว น่ารัก ชื่ออะไร น้ำเดิน
ง่วงโอ้ย
เราซื้ออุปกรณ์ต้นนึงครับ ครับ ซื้อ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  เงินยังไม่หมด มีอะไรมั่งเลย เนี่ย แค่เนี้ย นี่ ใกล้กับหมดเกลี้ยง โอ้โห ไม่รู้จักเลย ไม่มีเงิน โอ้ยนี่น้ำผึ้ง ซื้อนี่มา ได้ซื้อ แลกครับซื้อมาหมด ได้มาเท่าไหร่ครับ ได้มาเลย ก็นะไม่มีอะไรจะแลก ซื้อแลกรัวๆเลยครับผม ปุ๊บปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ แลกแลกแลก หมด ของเกม เอาเลย ได้ไปเรื่อยครับ ได้ก็จะเก็บเงิน ก็ปุ๊บปุ๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ ปุ๊บปั๊บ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  ปุ๊บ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  ภาพต่ำตั้ง โอเค ว่า แยกไปเรื่อยๆครับ ขายไปเรื่อย แลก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 ไปเรื่อย จะอยากกินไม่ใช่ยากเนี่ย ภาพไม่ชัดนะ ก่อนนะ หายไปเลยครับ หายเรื่อยๆ มา คลิปนี้ก็วันนี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย